ได้ป่ะ
ข่อยใจอยู่ปะ
แต่ของเจ้าเองดิ
ข่อยใจดีบ่ข่อยใจเฮากินนี่นะ
บ่
แต่ว่าให้บ่คำบอกได้ว่าเงินของ
เอา
เออ
เอาดีบ่เนี่ย
เอา
เอา โอ้
บ่เกี่ยวแล้วตัวนั้นเด้อ
บ่เกี่ยวว่าตัวนั้น
บ่เกี่ยวแล้ว
ได้กินอีก
ตัวกินข่อยใจนะเด้อ
เอาแล้วมาบุญเผยเบิดน้ำเบิดตอนมาบุญเผยเนาะ
คือกันนะ
โอ้เลยคือเก่งใช่ไหม
แซ่บเลยนะคุณเพิ่นเนาะ
เบิ่ง
หมอมึงครับมึงนะ
โดยพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวคำอุทุพลคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ย กะมาพบมาพบกับบ่าวคำในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำลงแรงคือเก่าพี่น้อง ก่อนสิกลับบ้านกลับช่องเนาะก่อนสิมือเฮือนมือซาน ทางทีมงานเฮาก็พากัน มาแวะพี่น้องเอ้ยแวะ เข้ากราบไหว้เนาะ พระธาตุอีหัง ก่อนสิเมื่อนะกราบไหว้ขอพรนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยพากันออกมากินข้าวปุ้นก่อนพี่น้องเอ้ยข้าวปุ้นฮ้านที่ว่าทางตาเพิ่นว่าขาประจำหรือว่าแซ่บนะ ทางบ่คำก็มีแต่ว่าสิถ่ายคลิปให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนสิกลับบ้านกลับช่องก่อนสิมือเฮือนมือซานเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะสิเข้าไปอัน ทักทายทีมงานเพิ่นก่อน อ๋อฮ้อนแฮงขนาดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงนี่ก็ได้ นี่พี่น้องเอ้ยทางหลังบ่คำก็เป็นนั่นพระธาตุอีหังเนาะ
เอา
สำลาดอยู่พี่ฟ้า
เอาพี่น้องเอ้ย
เอาทักทายสบายดีเนาะสบายดี โอ้ยสบายดี
อันนี้น้อย
อ่านเอ้ยหน่อยบ่
โปรโมทแน่เพิ่นว่าเนาะใกล้ๆใกล้ๆกันกับมะนาวใ
ใช่ อีหัง
ใส่ถุง เอาเข้าหา ชาวบ้านถามเมีย
โอ้
ถามเมียได้
บ่จิตเด้อ
เมียข่อยกำลังท้องกำลังใส่ แม่หมอว่าโอ้นั่นรถ เป็นแต่ญาติเมียใหม่
เอาบ่
ใกล้แค่พี่น้อง
นั่ง
ตั้งกล้องนะตั้งกล้องนี่ก็ได้
ตั้งกล้องนี่พี่น้องเอ้ย
ถามก่อนเขาสิ
นี่ก็สิแค่ถามเนาะ
ถามเบิ่งเด้อ
ถามคือกันเด้นี่ก็ได้
แทงลูกแทงเมีย
ไม่ถามเนาะ
ว้าวแล้วความบันเทิงความบันเทิง
คักอยู่พี่น้องเลย
แต่ว่าผู้ใดบ่อยากเสียรสชาติแล้วบ่ใช้น้ำตาลได้เมียเขาว่า
นะแม่ใช่บ่
ได้รสถ้าใช้น้ำตาลแล้วมันสิเกะ มันหวานนะ
20,000เหลือ20,000
เหลือ20,000เนาะ
เสียบกันบ่จิต
คือพริกผงนี่ก็ ใส่ก็ได้
เบิ่งบ่จิตว่าคือว่ามักได้บ่ตาใส่แว่นมันใส่น้ำตาลหั่นนะ
คือกันแหละมักคือกันได้บ่ได้
มามาพี่น้องเนาะ
แต่บ่เสียได้บ่มักหวานเอาไปใส่หมูมวยเขา
หมักพริกดิบบ่มีเนาะ
กำลังสิบอก
มีแต่ว่าพริก
โอ้
เอา
ไหนพุ่นบ่
แล้ว
แล้วบ่มาอีกบ่บ่แซ่น
ตัวนี้มันบ่อยากเผ็ดตัวน้ำรอง
บ่มาคำโพด
เออตัวนั้นค่ะ
มาคำโพด
จะมาซุมื้อบ่เบิ่งดวง
เอา
ได้เลยได้เลย
เยี่ยเยี่ยเยี่ย
ຂະໜາດຖ້ວຍ 20,000 ເດ້ນີ້ ຖ້ວຍ 25 ນີ້ບໍ່ໄຫວ.
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຊິສັ່ງເມືອເຮືອນ 25 ນະ ເພື່ອຄົນໃນທ້ອງບໍ່?
ຜູ້ທີເທົ່າໃດລະນະ?
ໂອ້
ເວົ້າແລ້ວວ່າເປັນໂອ້ຍ ແມ່
ຜູ້ນີ້ນະ ໃຫຍ່ແລ້ວ ຜູ້ນີ້ສອງຄົນແລ້ວນີ້. ອັນນັ້ນກໍໜຶ່ງຄົນແລ້ວ ນ້ອຍ ນ້ອຍ ພີ່ຂີ້ໜູ ຄົນນີ້ນີ້ນະ.
ຍັງແຕ່ບໍ່ຈິດນີ້ແຫຼະ ລູກຫຼານໝູ່ ບໍ່ຈິດລູກຫຼານໝູ່ ບໍ່ຈິດນະ.
ຫາແລ້ວ
ມາ ມາ ເນາະ.
ມາ ມາ ມາ.
ເອີ ຄືເດ້
ເດ້
ເອົາຕົວ ເອົາຄຳເມົາຜູ້ດຽວບໍ່ນີ້?
ແມ່ນເມົາ
ຄົນໂລກນີ້ເນາະ ພີ່ພຸດທົງຄ່ະ.
ນີ້ຄັນເຈົ້າບໍ່ຢາກກັດນະ ນີ້ເພິ່ນມີໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ ພິກຜົງ
ເນາະ.
ແຕ່ວ່າ
ເມົາບໍ່ຮັກທຳໂຕພິກນີ້ແຫຼະ.
ຄຳວ່າກິນເຂົ້າປຸ້ນບໍ່ກັດນີ້ ສະແດງວ່າ
ບໍ່ເຂົ້າທ່າເນາະ ຕ້ອງ
ແລ້ວວ່າເຂົາຫາບໍ່
ກັນເດ້ ມີຢູ່
ຖ່າຍຄລິບຢູ່ນີ້ເດ້ເນາະ.
ຕ້ອງຂອງຄູ່ກັນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ
ມາ ມາ ມາ.
ເອົາບໍ່ ເຂົ້າປຸ້ນເອົາບໍ່?
ເອົາໃຫ້ອັນ FC ເພິ່ນເບິ່ງນຳແດ່ບໍ່ຄັບ?
ແມ່ນຫຍັງນະ?
ໜ້າປົກວ່າເຜີຍນະ ໂຫດຮ້າຍເກີນ.
ໃຫ້ເບິ່ງດ້ວຍ ຮະ ເປັນຕາຫົວບໍ່?
ໂອ້ຍ ທຳມະດາ ແຕກຈ້າເລີຍເດ.
ນີ້ ແຕກຈ້າ
ເອັຟຊີເບິ່ງຢູ່.
ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າແລ້ວກໍກ່ອນຊິເມືອເນາະ.
ດູໄດ້ບໍ່ ແຕກຈ້າ.
ກ່ອນຊິເມືອຄືຊິພາກັນກິນອັນນ່າ ເຂົ້າປຸ້ນກ່ອນເນາະ.
ອໍ ບັກພິກແຊບໃຫຍ່ແທ້ ລາວວ່າບໍ່ເຜັດລາວ
ວ່າຄົນອື່ນກິນກ່ອນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ລາຍຂ້ອຍແຕກຈ້າຢູ່ກິນ.
ເປັນໄງ ແຕ່ລະຄົນແຊບບໍ່?
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວ່າຮ້ານລາວແຊບຢູ່
ເນາະ ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ.
ສົດນ້ຳກັນເດີ.
ຈັກເທື່ອແລ້ວເຮົາກິນຮ້ານເພິ່ນບໍ່ແຊບ?
ກົມ
ກມ
ຫຼາຍເທື່ອນີ້ບໍ່?
ມາ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ
ຄືກິນພລິກຂາວເນາະ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງລູກໝາກພິກເນາະ.
ພິກຂາວມັນຈະຫອມນະ.
ທອດເດ້.
ກະປິນີ້ເຈົ້າເອົາໝາກແຜ່ນຫຼືໝາກໜຽວ?
ພິກໃຫຍ່ຊື່ໄດ້ແລ້ວວ່າບໍ່ເຜັດ.
ໃຫຍ່ຊື່ບໍ່?
ຄືນ້ອຍພິກໜູເດ້.
ມາ ເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດີ ໄປກິນນະ. ເບິ່ງເນາະ ລອງຊີມເບິ່ງໝາກພິກນີ້ເນາະ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຍອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຫຼາຍ ແຊບຫຼາຍ.
ມາ
ໄປບໍ່ຮອດເຈົ້າບໍ່ຖືກກໍຕິດຕໍ່ເບີໂທເພິ່ນໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມີນະ.
ງານວຽກງານເພິ່ນຮັບໝົດ.
ງານວຽກງານເພິ່ນຮັບແບບງານດອງງານຫຍັງເພິ່ນກໍມີຢູ່ຈັກ
ໄວ້ເນາະ.
ທາງໄວ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາໄດ້ບຸນຍັງເຄີຍມາເອົາແລ້ວ.
ດີບໍ່?
ບຸນມາເດີ ເອົາເມຍຈະມາບໍ່?
ແມ່ເອົາຕົ້ມເລີຍ. ໂອ້ຍ ເວົ້າເລື້ອຍເນາະ ວ່າແມ່ກິນໂອ້ຍ
ມັນເປັນຫຍັງ?
ຖືແຮງວະເນາະ.
ເອົາມາກິນ
ເອົາໄດ້ກໍໄດ້
ລະວັງເພິ່ນຂາຍແພງໃຫ້ເດີ.
ເອີ ບໍ່ຖືກເນາະ.
ຈາກຖ້ວຍ 20,000.
อยู่แถวทิพย์บ่
เออ
แม่นได้ที่บอกนะ ถ้าบางคนแก่กว่านิดนึงเอิ้นเอื้อยเอิ้นหยังนี่โอ้ยเพิ่นดีใจเลย
มา
ของพี่เพิ่นกับผู้ดีกัดเนาะสิไปแท้อีกบ่เฮ็ดได้เนาะ
เอามาครับมา
ตัวนี้คือเพชรดิ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
เอาเบิดสองลูกอ่ะ
ครับเนาะข้าวกะทิดิ
แน่ไปไม่ทำเลย
เอาละ
นี่เอาบ่นี่ ตัวใหญ่ใหญ่ชื่อเลย
มีอยู่ บ่คอยยาวตัวนี้
ข้าวกะทิเปอร์เซ็นต์นี่นะ
มันมีกัดเนาะ
บริการได้นี่คือบริการเพื่อน
ทำไมเพชรออกหูห้อนเอารับอะไรกัน
มาพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้จีนโซ่ถือว่าเพชรมาให้
บ่ปกติบัดจิตเองก็บ่ได้กินเผ็ดอยู่แล้วนะแต่ว่ามันมาพริกนี่มันเป็นแบบพอดีพอดีนะ มาพี่น้อง หมักครับเบิ่ง ออกหวานๆเผ็ดๆนิดนึงเนาะ
แซ่บพี่น้อง
ดูไปดู ดูไปลงเลยเนาะนะเอ้า
พี่น้องเลย
อืม
เข้าท่าอยู่โอเคครับ เข้ากัน
มาวัดไปโรงเรียนเมื่อนึงได้น่ะมาโรงเรียน มาหามา
ครับครับครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น่ะ คือมาพร้อมกันกับทางทีมงาน ขาดแต่บ่าวเวียดคนเดียวเนาะแม่นบ่
โดนนั่นแหละ
ทางบ่เวียดเพิ่นไปเสร็จเด้เนาะ
มาเป็นมีเวียดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ คือ ตอนนี้ก็ มาขนของมาช่วยกับบ่แสนเพิ่น
ทำเลย ปกติก่อนบริการพี่ไปที่ไหน
อืม
มันมีการ
เข้าไปเลย
เราการขับแค่แล้ว เรามาให้พี่เพิ่งเอา
เอ้ย เบิ่งดู
เอ้เอา
เอ้ย
เอาเจ้าจันหอมโอ้นี่จังทำกันตะบอเสียนี่เอา
กำลังอยู่กำลังช่วงนี้เรื่อง
เอ้ย
ไอ้คนหาคนนี่เอา
เอ้ย
จะมีบ่เอา
เร็ว
ต้องมารวดด้วยนะ
มา
อ่ะ
ต้องมารวดนะ
นี่บ่ข่อยก็เก่งคือข่อยเนาะข่อยก็เก่งคือกันเนาะ
กล้องมาใกล้ๆดิกล้องมาใกล้ๆดิ
นี่พี่น้องเอ้ยกินมาพี่อ้างกันนี่นี่ไปบ่ได้เลย
ให้บ่าวบุญเผยด้วยอ่ะ
โอ้ยใหญ่เพชรเด้เนาะ
เฮ้ยของเจ้านะบ่าวบุญเผยฮะ
ให้ของเจ้านะ
ปากไก่ดิ เอาลองกันดูเอา บ่ตาดิ ไปแล้วบ่แซนไป
บาต้าโชว์ดู
บ่ตา
เอามาจิบบัตร
โอ้ยบ่จิตก่อนเนาะพ่อพี่น้องบ่ได้ยอมผู้ใดเนาะนี่ดิ มาบ่ครับ
โอ้หมากละครับหมากคำเลยพี่น้องเนาะ
ให้ไปที่หน่อยเนาะ
เนาะ
หน่อยข้างก่อนละ
ใครแต่ว่ามัน บ่เผ็ด
โอ้เผ็ดอยู่แล้วเนาะเต็มที่
เห็นบ่
เก่งแต่ว่าคนเก่งนี่คือพี่น้องเลย
เห็นบ่
คนเก่งกินบ่พริกกี่ซื้อนี่นะ
นี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่เติบเลย
อืม ครับพี่น้องเอ้ย หั่นเอ้ยน้อยแม่นบ่ หั่นเอ้ยน้อย
ขึ้นหูแล้วไปนะ ไปจะลินดีเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้วบ่
หูแล้ว
หูแล้ว
มันก็ยังบ่ขึ้นว่า
ยังได้ข่อยก็ได้ยัง
เบิ่งไอ้ข่อยยังบ่ขึ้นได้บ่
ให้ฮู้เพิ่นเนาะบ่ตาถือว่าแพ้แล้วแพ้ไปแล้ว
เลยเนาะเอาอีก
บ่ยอม นี่บ่จิตเองก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไม่ไปบ่ได้
มีป่ะ
บ่ติดคออะไร
มาบ่คิด
อ่ะ
ส่วนนี้
บัดตัวขั่วหอมได้
มาพี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่ลอง
มันเป็นไงตัวหอม
หอมได้ตัวขั่วน่ะ
หอมมัน
มันบ่จางบ่มันบ่จางบ่
บ่ นี่มากเลยว่ะ
เป็นไง
เจอแล้ว
เป็นของแท้เลย
ลองตัวขั่ว
อันนั้นไหมเนี่ย เจอแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวขั่วก็มีพี่น้อง
เออ กันเป็นไงกัน
เจอบ่ โอ้เผ็ดพี่น้องบัดนี้เนาะ
อ๋อ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นที่ว่าไทฮู้เพิ่นแน่ได้เนาะ อวดเก่งบ่ได้ฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีรถไปห้ามาก เฮ้ย
เอาหอมแม่น
อืม
บ่จิตตัวทอดนี่ครับ
ทอดครับบ่
ครับ หอมหอม
ปลาตัวเบิ่งดู
เจ็ดมาก โอ้ย มันเจ็ดมากกว่านี้เลย
โฟกัสอยู่ในพี่น้อง กัดกะปิกับกินกับข้าวปุ้นเนาะ
ดูบ่เมื่อหรอ
ได้แหละพี่น้องเอ้ย กัดถ้ามันเจอได้แต่พอบัดนี้
มันนวดได้เนาะ
อืม
จับไว้อยู่เนาะ
แม่นเอ้ย บ่ต้า เท่าไหร่ก็ 25,000 บ่
25 เราทำได้ครับ เจ้า
บ่ เพื่อพ่อกับแม่นี่ เออ เพื่อพ่อกับแม่นี่เท่าไหร่บ่
สองถ้วยรถจ้ะ
50 กับลูกกับเมียพร้อมได้ซะ
เฮาเอาอันหนึ่งเด้อครับ
โอ้ กินก็ยังกินฮอดลูกฮอด
แม่น
จบอีหลี
เฮาเอาอันหนึ่งเด้อ 20,000 เด้อ
เลย
ใส่ถุง
หรือว่าอันนั้น
บ่จิต
หรือว่าอันนี้ อันนี้
แม่น พ่อกับแม่แล้วก็
อันนี้
มีหมอนอนนำหมด
แสดงว่าจบแล้วเหรอ
โอ้ย พ่อแม่หมอแล้วจังว่าเป็นโสดดอก ของเมียบ่อยู่นำ
อันน่ะ เอา 25 สามชุดเด้อ หมากพริกดิบนี่ ขอเมือนำแน่ได้บ่เอ่ย
ได้ เอาบ่ถงเด้อ
โย่ สมกับสามคนกินนี่เนาะ
น้ำข้นแซ่บ คนไหนสดถ้วยได้เลยครับ
นี่ 10,000 นี่บ่ ได้บ่
มา
โอ้ย มา
อืม
ทางบ่บุญเผยเฮ็ดแล้วบัดนี้
พอแล้วจังหวัดแก้อันว่าเข็มขัดได้พี่น้อง
อ๋อ เด้อ
เอากินในข้าวกัน
ไปเลย
แม่แต่แรกเลยดิ
กินไหม
ยุบเลย
ยุกเลยบ่
มาเพราะว่าลุงเพิ่นบ่ได้อยู่
เอา
แซ่บแม่งเลย
ลองอยู่ เอาไปมาเฮือนนี่
ที่เจ้าไม่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้
บ่กินแล้วแรงเลย
กินแล้วแรงเลย บ่แซ่นี่เมียบ่ได้มานอนเฮือนบ่แซ่นี่เนาะ
เอาสิเอาถุงพริกมากกว่านะ
อันนั้นประตู ประตูไปลง
ฮะ
ถุงพริกมา
ถุงมาพริกบ่
ประตูไปลง
เจ้าจะเอาเบิดได้ล่ะ
โอ้ยไผไปเอาเบิร์ด
มันเป็นแบบเราเนี่ยแสดงว่าเขาเอ่ยแซ่บ
แซ่บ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 
แซ่บดี
แซ่บไปดีเอ้ย
แซ่บจะกินท้องสวยซ้อน
นี่
ถ้ามันบ่เบิดอีกนี่ก็จะว่ากันเลยเด้อ
บอต้ากะ
เพราะว่ามันอิ่มแห้งเด้ แต่ว่าจะซ้อนสองเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าบอต้าขอหามากบอจิ
อ๋อตุ๊
บ่จิตชื่อเมื่อสามคนได้ล่ะ พ่อกับแม่
ซ้อนพี่น้องเนาะซ้อนซ้อนบ่ดีกัน
มีนานำ
โอ้ ตัวที่สองได้หนึ่งอาทิตย์
ยอมเจ้าแล้วข่อย เอาน้ำบ่ได้ตัวนี้
อ๋อตุ๊
เบิ่งในหัวกระตูแล้วกัน
มาพี่น้องเนาะ
คือของแท้แล้วบัดนี้
ตัวที่สองพี่น้องเลย
กินแล้วบัด
บ่ใช่กินลายก็มู่เองเนาะ พอแล้วบ่เจ้า
ข่อยบ่ไหวได้ข่อยเมื่อจักว่าเมียแกงก็ไม่ถ่ายเยอะ
ข่อยได้
ข่อยเจ้าคือกัน
เบิ่งก็ได้ เป็นยังไง เจ้าเอายังไปให้ละ
หน่อไม้
น้องใหม่บ่
สี่โถงผูกให้
เจ้า
เจ้าสิคิดเงินให้ข่อยแล้วบ่จิ
ฮะกินแล้ว
เห็นว่า
ถึงเลขก่อน ถึงเลขก่อนมาได้นี่
เลขก่อน
บ่แซ่เอาน้ำให้
มาพี่น้องเลย
เพราะว่าเบิ่งบ่จิตก็คือได้ยินชมว่ามักหน่อหมอกหน่อไม้อีกกันก่อน จะบัง
ฮะ
บัง
อาบัง
เอาบางบ้านเพิ่นเอิ้นจ่ายจะบัง
ไม่ใช่ป่ะ มาบุญเพย เบิดน้ำเบิดตอนมาบุญเพยเนาะ
โอ้ยข่อยคือกัน
เอาคำคือกันนั่น
โอ้เลยทุกจริงใช่ไหม
ว้าว
แซ่บเลยนะคุณเพิ่นเนาะ
เบิ่ง
ครับครับเลย
อ้าวดู
เนาะครับเลย
สูตรบ่บุญเผย
คิดว่าบุญเพยแม่นบ่
ตำบลบ่บวงสูตรพ่อขอ
มาพี่น้องเลย
บ่ห่วงแล้ววะ สูตรบ่ห่วงแล้ววะ
ได้ยินเพิ่นว่าด้วยบุญแบบว่าเรื่องของพูดถึงเรื่องบ้านท่า เพิ่นเคยลงมาเอาแล้วเคยลงมาเอาเลยแบบงานเลยนะ
โอเคพี่น้องเนาะ
คัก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 เนาะ
แต่กี้น่ะยังบ่ได้มาลองห้านเอื้อยเพิ่นแหละกินอยู่ห้านพุทธเนาะ
โอ้ยของท้องหมูเลย
ลองหาเบิ่งที่ใจเลยแบบ
รสชาติ ที่แบบ สไตล์เดียวกันแต่ว่าบางห้างก็อยากเค็มเนาะบางห้างก็อยากกินอ่อนๆแน่ที่นะ
อันนี้แบบพอดีเป๊ะพี่น้องสำหรับบัจิตแล้ว
แบบ นัวเนาะ
ของแซ่บกินอยู่กับผู้มักที่เพิ่นว่าพี่น้องเลือก
มืองานมื้อน่ะบ่ได้กินได้กระปุ่นน่ะ
คือเฮากินน้ำไป
ได้กินโทรศัพท์มีหน้าแบ่งให้ ท่านเรียบร้อย
มาพี่น้องเลย
เอาไม่ขึ้นแถวมาเลยบ่เฮ้ย แม่เพิ่นได้ขับรถใหม่ลองรถใหม่คนตรวจอยู่บ่จะบ่แสนชื่อก็มาสอนบ่ต้าก็บ่จิตเด้อบ่แสนเด้อ
โอ้ย
มาสอนอยู่นี่แหละ
เรื่องสอนนอกเจ้านะครับ
เนาะ บ่ได้มาฉลองกับพุทธ
มาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยครับเป็นว่าเจ้า
เป็นก็พอแต่ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่กล้าใช้คนตรวจทุกคนเลย
เออคือเข้าเรื่องเฒ่าเนาะ
บ่ได้จำนั้นได้เนาะ
โอ้น้องบ่จิ
เดี๋ยวเก่งแน่นอนเนาะ
โอ้
เป็นแน่นอนเนาะ
กล้าขับรถบ่เฒ่าที่จริงเลยเนาะ
แต่แก้มโป่งบ่ได้นะ ตายพวกเสา
ผู้เฒ่าเพิ่นคิดในใจอยู่ได้เนาะบ่กล้า
โอ้ยเนาะอย่าเอาไปเพื่อเด้อจังเลย แต่กับบ่เฒ่าข่อยมันใจดีแน่เราบ่ค่อยเว้าดอก
ผิดพลาดกันได้เนาะ
ทำแล้วพี่น้องเลยบัด กินอิ่มคือจะได้พากัน เมื่อบ้านเมื่อเฮือน
เอาแค่จับนึง
บ่พอให้บัตร
บ่ได้บอกว่าแทนน่ะยอมเจ้าแล้วเนาะ
บ่ว่าจิตจะลองพนันอยู่จำบ่เสียกินเบิดอีกสองจับนี่เจ้าใจ
บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะให้ช็อตอยู่ดีนี่ก็ได้บางเทื่อบางทีบ่ไว้ใจบ่แซน ต้องกินหลายเด้พี่น้องบ่แซนแม่น แล้วเดี๋ยวบ่กุ้มเด้อบ่แซนนี่เนาะ
เผื่อกินน้ำเข้าไปก็อิ่ม อิ่ม คือว่าแทนแล้วกินเลยน้ำแล้วอิ่มเลย
บ่เหลือเลยนะ
โอ้
อันนี้
คักบ่
ขี่รถเผื่อเมื่อเลิกใหญ่กินว่าแล้วนำ ให้ผิดกันเบิดบ่คันอีกรถ
โอ้
มาเงากันที่คนเนาะ
เบื่อเมือนก็ไว้เนาะเบื่อเมือนไว้เพชรเลยเอาแม่สะสมไว้แม่
บัดท้ายเอาไหม เนาะจังว่า
ว่า
อย่าอยู่
เจ้ากะปิเขาบ่กิน
บ่ข่อยบ่ได้เอาเพื่อนข่อยมีอยู่กับพี่
ขอถามมันก่อน
เจ้าแต่ว่าเจ้าบ่มีเจ้าก็ตุ้ย
ว่าวันนี้คือกินหลายแท้เจ้า
อิ่มอยู่โอ้สุดยอดเด้นี่กะ
ต้องเชียร์ก่อนบัดเตรียมเครื่องก่อน
เดี๋ยวเราถามกันเนาะ
หลายไปหลายเล่าเนาะ เมื่อเอากับพี่มันก็ให้ก็มี
บ่แซ่บหูบ่แซ่บตาบ่ว่ากัดบ่เผ็ดนะคุณผู้ชม
กัดบ่เผ็ดจังได
ว่าไปเนาะมันอยู่คนละส่วน
เมียเจ้าก็เคยกินเผ็ดบ่
กิน
กินกันบ่เป็นหยังแม่นบ่
เป็นหยังเป็น
แต่กินลายได้พี่น้องเอ้ย
แม่งยังให้ลืมแนวแอลกอฮอล์เนาะ
เป็นเรา
เราเบียร์นี่บ่ได้เนาะ
บ่ได้นะ
แต่น่ากินกินโลดบ่เบียร์มีแฮง
มันตีหัวใจเนาะมันจู่โจมหัวใจว่า
เมาอ่ะถึงเมา
ลูกกินแล้วเนี่ยกินไม่ได้
อิ่มเลย
อันไหน
นี่เลย เนาะมากินเลย
กิน
อิ่มคักอีหลีพี่น้องบัด
โอ้ยเจ้าก็กินเบิ่งหมู่เบิ่งคู่นี่แหละบ่ดี
นั่งสลัดอยู่ไหนดิ
กินเบิ่งหมู่เบิ่งคู่นี่
เอาเอา
ป้อนเขาป้อนเขา
บัดยาวเบิดกินเนาะเป็นยังแย่
แน่นท้องเลยบ่ครับ
เอ้ย
รู้สึกนะสม
ผักเนาะ มาพี่น้องเอ้ย เบิดนี่ก็บ่แสนใจอันนี้ก็ได้
แม่นดีว่ะ
แม่นแล้วว่ะ
บ่ได้ใจอยู่ไหม
แต่ของเจ้าเองดิ
บ่ได้ใจดีบ่บ่ได้ใจเฮากินอยู่นะ แต่ว่าให้บ่คำบอกได้ว่าเงินของ
เอา เอาดีบ่เนี่ย
เอา
เอา เอา
บ่เกี่ยวแล้วเถอะเด้อ
มันบ่เกี่ยวว่าแต่ไหน
บ่เกี่ยวแล้ว
ได้กินอีก
ตัวกินบ่ได้ใจนะเด้อ
เอาแล้ว
ไป
โอ้
กินอีก
เรื่องนี้จ้ะ
โอ้ย
บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอม
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มคัก
เพราะถ้าเอื้อยมันบอกจะโดนได้ว่า ชื่อเขาที่งานกินแน่เลย
ห่วยมันก็ได้ชื่อคอนเทนต์แน่จ้ะ
เนาะ
คอนเทนต์ว่าหยังไงนี่ กินกระปุ้น
ขอบคุณทางเงินไปมีเพิ่นแล้ว
เรียกกระปุ้นทีมงานแล้วนี่
กินกระปุ้นดีเกิดเหตุไม่คาดคิด
เอาแบบเซอร์ไพรส์นี่
เซอร์ไพรส์
เลย
บ่แซนเซอร์ไพรส์
เลยแจ้งเซอร์ไพรส์เลย
ไม่คิดว่าผ่านว่าบ่แซนจะเซอร์ไพรส์ตอนกิน
ไม่รู้ตัวเลย
บ่แสนเซอร์ไพรส์แบบไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวเลย
เออเนาะเอาในนี่เลยพี่น้องเลยเนาะ
เอาทุกรถใหญ่ขึ้นมาแล้วโอ้คนขี่คนกุ้มอยู่นี่
โอ้ยเกี่ยวกันได้เนาะ
วางแผนกันแบบบ่คิดกล้องคือวางแผนบ่คิดเพิ่นได้พี่น้องเลย นั่นก็ลูกโจมแล้วเลยมื้อนั้นน่ะแบบวางแผนกันอยู่ตรงนั้นเลย เฒ่าแม่ผู้รับประตูกับมันบ่มีนะเราอ่ะบ่ได้แต่บ่ได้แม่นงานใหญ่ว่ะบ่มีก็ยาว่ะเดี๋ยวมันแค่รัด ไปชวนตู้แดงรัดว้ายเฮ็ดโลดเฮ็ดโลดเหรอแม่นอีหลีเด้เหรอ
แท้ก็บ่ได้มีที่แต่แบบว่า คือว่าเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เพื่อความเฮฮาเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ดีเนาะ
มันก็มีแท้ตามที่คองแต่ว่างานน้อยที่น่ะเพิ่นก็บ่ค่อยรัด
แต่ว่า อันนี้เฮางานน้อยงานใหญ่เฮ็ดเบิดเด้นี่เนาะ
คือว่าได้รักกับบ่ได้นั่นมีเงินแต่ว่า
แม่แต่ว่าคืองานใหญ่แต่มันต้องมีจูงกันเข้ามากันแน่ที่นั่นเพิ่นรัดคือมีซองเงินให้กันแน่นี่น่ะคือเพื่อได้ความเฮฮาหรือว่า ได้ยิ้มได้หัวพี่น้อง
สำคัญเนาะ
แต่ว่าที่เพิ่นบ่ได้เขินดอกนั่นน่ะบ่ได้เขินดอก
ไปเขินจ้ะ
บ่ได้ให้หอมแก้มกันไล่โดนปู้โดนป้ายพี่น้องโอ้โห
เยอะเนาะพ่อพี่น้องของอยากเฮ็ดอยากให้ชุเจ้ามีซอสนั่นแหละเนาะ
เขามึงลายเองก็บ่อายบ่
โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกให้ชุเจ้านะบอกว่าตั้งแต่อยู่เฮือนแล้วพุ่นเนาะ
เออ
มันยังบ่พอได้ซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ว่าประเทศพอดีกินฮอด
เออมันเฮ็ดบ่ได้กินฮอดเนาะ
เอาจะไป
ไปไปไปก่อนสิกลับกะ
ไป
ให้
จังได๋
ใจ
เป็นจังได๋บ่แซนเป็นเงินผู้ใหญ่ทางใดน่ะ
พี่มีเด้
โอ้พี่เมย์
เนาะ
พี่มีพี่มีที่ว่าเพิ่นซอยเงินน้องด้าเด้
โอ้ฮู้แล้วฮู้แล้วเนาะ
แต่ว่ายังบ่ทัน ซื้อสู่กินน่ะนะกับบ่ได้มีโอกาสได้ขอสิจ่ายเลย
เนาะ
เจ้าบอกว่าไปอยู่เนาะข่อยก็บ่คล่องแล้ว
เอาไงวันนี้ได้เจ้ากินอิ่มอยู่แล้วจ้ะเอาไปก่อนต่อไปก็ได้
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
พักแล้วเนาะ จังไดก็มีแต่ว่าขอมกขอบใจเพิ่นเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณเพิ่น
เนาะ
มีเด้อ
เด้อเนาะ
ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ ທີ່
ອີ່ມຫຼາຍ
ລ້ຽງ
ເຊັກເບິ່ງຢູ່
ໄດ້ເທົ່າໃດເອີຍເນາະ ສະເພາະນ້ຳຖ້ວຍນີ້ຫັ້ນນະ.
ໃຊ່ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເບິດຖ້ວຍ
ຂອງຂ້ອຍ ພິເສດ ພິເສດກວ່າໝູ່
ກັບນ້ຳຜູ້ລະຕຸກພ້ອມນະວ່າແຊນ.
ແມ່ນ ນ້ຳບໍ່ ນ້ຳຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາເດ້ ເພາະວ່າຂ້ອຍເອົານ້ຳເດ້.
ນີ້ແຫຼະ 146,000 ເນາະ.
ພັນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ລວມໝົດເລີຍບໍ່?
ອໍ ລວມສະເພາະ
ເອົາແຕ່ນີ້ບໍ່?
ເອົາ
ອັນນີ້ພູດເອົາເມືອເຮືອນ
ໄມ່ພູດເມືອເຮືອນອີກ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂຕ 20,000 ຂອງເຮົາເດ້.
ເນາະ ອັນ 140,000 ເນາະ 46 ເນາະ.
ໂດຍ ເຈົ້າ
46 ເນາະ ເອົາ 150,000 ໄປເລີຍ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ເຫຼືອໄປກໍໃຫ້ທາງແມ່ຄ້າໄປເລີຍເນາະ ເງິນພີ່ເມເພິ່ນກໍໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ທອນເນາະ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ເມເດີເນາະ.
ອີ່ມຄັກອີ່
ອີ່ມຄັກ ອີ່ມຄັກເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນໂທມາແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ເວົ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເອົາ ຈົບຄລິບເລີຍເດີບັດນີ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ສະບາຍດີເດີເນາະພີ່ນ້ອງເດີ.
ພີ່ນ້ອງສະບາຍດີ
ບາຍບາຍ ຢູ່ດີມີແຮງເດີເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.